เปิดภาพประยุทธ์ เศรษฐา ทัวร์ทำเนียบรัฐบาล จับมือปรองดองชื่นมื่น วันที่ 24 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาล เมื่อเวลา 10:55 น.นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 โดยใช้เวลาในการหารือ 1 ชั่วโมง ณ ห้องโดมทองตึกไทยคู่ฟ้า และเดินไปที่ตึกภักดีบดินทร์ การพบกันครั้งนี้เกิดจากการกำหนดวันเวลา โดยนายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ประจำตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายเศรษฐาทวีสินเดินทางมาที่ทำเนียบด้วยรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ เลขทะเบียนกไก่ททหาร 8 กผ 1127 โดยมีกองทัพนักข่าวทั้งไทยและเทศ รอทำข่าวอย่างคึกคัก แต่นายเศรษฐาไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบแต่อย่างใด สำหรับกำหนดการของนายเศรษฐาทวีสินวันที่ 23 สิงหาคม ช่วงเช้าเดินทางไปทำเนียบรัฐบาล จากนั้นเที่ยงมีภารกิจส่วนตัว ช่วงบ่ายเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทย เพื่อเตรียมการพิจารณาเนื้อหานโยบายที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่พรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวภายหลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีว่า มีความพร้อมจะพัฒนาประเทศ ขับเคลื่อนนโยบายอย่างเต็มที่ ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลผสม มีหลายพรรคการเมืองต้องพูดคุยกันเรื่องของนโยบาย ต้องให้เกียรติกัน ซึ่งเราจะเป็นฝ่ายเรียกมาพูดคุยกัน รวมทั้งการฟอร์มคณะรัฐมนตรีด้วย ขณะนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้น ระหว่างการเจรจาและพูดคุยกัน ปัจจุบันก็มีความคืบหน้าในทิศทางที่ดี